พาพี่น้องมาเบิ่งหมา หมาน้อยได้ลูก พันธุ์สปิส เจแปนสปิส นี่ตัวพ่อมัน ตัวผู้ ส่วนตัวเมีย นี่ก็คือตัวนี้ แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ ได้ลูกน้อยนะครับ สปิส เจแปนสปิส ไปเบิ่งลูกของเขา เป็นหมาขี้อ้อนขี้ดื้อพันธุ์เห่า เห่าอย่างเดียว เดี๋ยวเข้าประตูไปกัน นะ ขี้ดื้อขี้อ้อนนะครับ บ่เหงา บ่ได้เลี้ยงหมาพันธุ์นี่บ่เหงานะนี่ บ่มันได้ลูกน้อยจักตัว นี่ เพิ่งได้ 3 มื้อ นี่ละแม่มัน เป็นสุนัขพันธุ์เจแปนสปิส สปีด สมชื่อเราสปีดอยู่เลย เสียง เป็นสุนัขพันธุ์ที่ชอบเห่า เป็นพันธุ์สายเห่านะครับ นี่ น่ารัก น่ารัก เป็นสุนัขพันธุ์เล็กนะ น่ารัก น่ารัก ชื่อว่าน้องถุงทอง ถุงทองนะ นี่ลูกของเขา เพิ่งออกได้ 3 มื้อ นะครับ ได้ 3 วัน เล็กๆ น่ารัก น่ารัก ส่ำกับหนูนานี่แหละ โอ้ย เพิ่นห่วงลูกเพิ่น เพิ่นย้านเอาลูกเพิ่นไปเด้นี่ นะครับ น่ารัก ว้าย มันมาปีนขึ้นคนมาเลย อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งโน้นได้ตัวผู้จักตัว ตัวเมียกี่ตัว ผู้กี่ตัว ตัวนี้นะจะเป็นตัวผู้เนาะ เพิ่นห่วงลูก เพิ่นบ่ให้บาย กำลังน่ารักเลย แดงๆ ฮะ สีเดียวกันกับพ่อกับแม่เลย พ่อมันอยู่ฝั่งนั่นละ นี่แม่มันนี่ ได้หนึ่งตัวสอง ได้หกตัวพี่น้อง คอกแรก แม่แรกแล้วก็ท้องแรก ได้หกตัวเลยนี่ นี่หน้าเพิ่น หน้าตาเพิ่น พันธุ์เห่า เห่าเสียงดังกว่าหมู่เถอะ อ่ะ นอนลงไป นี่ไง หน้าตาน่ารักเหมือนแม่ เอาไปสนใจจองเด้อบัดนี้นะ มีจำนวนจำกัด นะ น่ารักเลย หน้าแดงๆ ปานหนูซิ่งเลย เอา บ่เอา บ่เอา ยกโซ่ซื่อๆ บ่เอา หวงลูกขนาดพี่น้อง ส่วนพ่อมันอยู่ฟากนั่น ตัวนี้ก็กำลังท้องอีกนี่ ตัวนี้ นี่ ใช่ล่ะ นี่พ่อมัน เห็นแต่หูนี่ ส่วนปอมมันท้องแล้วนะ มันแล่นไปแล่นมาเพิ่นนะ ท้องแล้วตัวนั้น อ่ะ มาหามาเบิ่งหมาน้อย กำลังน่ารักน่าชัง คือหนูน้อยพี่น้อง นี่แม่เพิ่นนี่ ให้ลูกกินนมแล้ว กำลังหากินนมแล้ว แต่ว่าไอ้ปอมตัวนั้นกับสปีดตัวนี้บ่ถืกกันเด้พี่น้อง ว่าหากะเดดังไปกัดกันอยู่ ป้อนดังไปดามตาข่ายเนี่ย ตัวนี้ดังแหลม ลอดออกไปได้ไกล เขาสวบเอา สวบเอาดังบาดเพิ่น <laughs> ส่วนตัวนั้นหน้ายูหน้าหด ดังบ่แหลม ป้อนออกมาบ่ได้ <laughs> อ่ะ พุ่นตัวพุ่นก็ขึ้นคือกัน แองแองแอง อ่ะ นอกจากเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังล่ะ ยังเลี้ยงหมา เอามาเบิ่งพันธุ์หยังอันนี้ อันนี้ชื่อบักสติ๊กนะ ตัวฮอตๆ นี่บัก อันนี้พันธุ์อิหยังก็ล่ะ เฟรนช์บูลด็อกตัวนี้ ส่วนตัวนี้พันธุ์ปอมนะ บักโอ บักหยังก็ล่ะชื่อมัน บักยู <laughs> บักยู นี่นะครับ นี่ เมียมันกำลังตั้งท้อง อียูยี่กำลังตั้งท้อง นี่ตัวผู้ บักยู โอ้ย เป็นหยังนะ อันนี้พันธุ์เฟรนช์บูลด็อก อันนี้พันธุ์ปอมเนาะ นะครับ อยู่นำผู้กับผู้อยู่นำกันซะก่อน เพราะว่าเมียบักนี่ท้องแล้ว คือเอามาไว้ใกล้ มันอาจจะแท้งได้ ซุมนี่เหยียบเอา ไม่หยัง เป็นหยัง อย่าออกไปเที่ยว เป็นสุนัขขี้บ่นเนี่ยนะ ข้างนี้จ่มมุมมมุมมมุมมแต่ละมื้อ ส่วนผู้นี้เสียงบ่ค่อยดังปานใด เสียงบ่ดังปานใด ยูนี่ นี่นอนให้ลูกกินนมแล้ว คอกแรก ท้องแรกได้หกตัวพี่น้อง สำหรับเจแปนสปิต สปิส <laughs> นั่นน่ะ หน้าตาเป็นตาซัง น่ารัก น่ารักนะครับ จมูกดำ ปากดำ ตาดำ ขนฟูขาว ส่วนแล้วนี่คือสามีของมันเนี่ย นี่ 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 ลูกบักนี่ละนะ นี่ นี่ ซุมน้อยๆ เงี้ยวๆ อยู่นี่ ลูกบักนี่ ส่วนนางนี่เป็นเมียบักนาโยโย่ว่าหั่น พันธุ์ปอมเนี่ยนะ ท้องแล้วเด้นี่ ท้องแล้ว ท้องแล้ว อ่ะ โซ่ดู โซ่ความหล่อดู บักถุงเงิน อันนี้อีถุงทอง นี่ถุงทองนะ นั่น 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 เห็นกันไหม เฮ้ย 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 อยู่คนละฟากฝา ทุกคนสิเอาเหรอ อ้าย เงียบ เป็นผู้เก่งปานนั้น อันนี้ก็ลูกกินนมอยู่ดีๆ ก็ซิดลูกกิน กัดกัน อ้าย ยูยี่ อันนี้พันธุ์ยูยี่ พันธุ์ปอม ท้องคือกันนี่ก็ได้ ท้องบักใหญ่นี่พุ่น สิออกมาได้พุ่นนี่ เงียบ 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 นี่เป็นผู้เก่งปานนั้น ยูยี่ ยูยี่ ถุงเงิน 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 เงียบ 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 พูดบักนั่น อ่ะ แตกแซวๆ พี่น้อง หมา